นี่เหรอ นี่ เข้ามาเข้ามา
เข้ามา
ใกล้ๆ เข้าไปใกล้ ทำอะไร ขออะไร
จะขออะไร
ขอโชค
เออ เออ เออ
จบรอสู้ นั่งอยู่นี่แหละอย่าไปไหน ก็คนแปลอีก
เออ โอ้จะให้คนนี้
ใช่คนนี้ เจ้าที่เจ้าทางมาให้แล้ว
เอานั่นซองหน่อยเอานั่นซองหน่อยภาษาย
เป็น
9 3
0 9 3 7 9 3
7
7 9 3 7
เลขคนนี้ ให้คนนี้ 2
2
6
6
2 6 1
2 6 1
3 4 3
4
4 1
4 1
โอ้ตัวเต็งตัวนี้
ตัวเต็ง
ตัวนี้ลอง ให้ซื้อเอานะ
สาธุสาธุ ค่ะ
ไปขอไปจุดธูป ทีหนึ่ง
ได้แล้วนะครับ เราจะพูดอะไรได้แล้ว
41
หืม
937
937 ไม่เห็น ไม่สว่างสะท้อนเกินไป9 3 7
เป็น 9339 97กลับไปกลับมา
จ้ะ 93741แล้วตัวรองก็261ค่ะ
41
โอ้เฮงอยู่ซะ
ตา โอ้ยคนโอ้ยเจ้า
เออตัวเต็ง937เออโอ้ของคนนี้ให้เออ41เออ เลขสำรอง261 ลอง
ตัวเต็งตัวเต็ง
ตัวเต็ง937
937
ครับผม อ่านข้างหลังดูเด้อ
ข้างหลังเอาดูเด้อ
7 7 9 7 9
กลับไปกลับมา
เออ
รัดหน้ารัดหลัง
7 7 9
กับมีหยังเนี่ย
41
937
อันนั้นตัวสำรอง
61 41
จ้าจ้า
กลับไปกลับมาเออซื้อกลับไปกลับมา
พิมพ์ไว้หน่อยนะพิมพ์ไว้หน่อย ไว้ด้วยนะครับ
จ้าจ้าจ้า ตา
แล้วก่อนเด้อ937 261 แล้วก็41นะครับ ช่วยกันพิมพ์หน่อยเด้อคุณผู้ชมเด้อ
เราตาเราเราตา บ้านจะบ้านนาเด้อ
ครับ41 แล้วก็ 937 261 นะครับ 41 937 261 นะครับ
ตั้งกล้องไว้ตรงนี้
จัง
ถ่ายสองเครื่อง ขอตั้งไว้ตรงนี้
937หรือ793
กลับไปกลับมา
จับไป
เออ79
79
93เออ
37เนาะ937หรือ793
41 41
ล่าง
ล่าง
41 ล่าง
261
261สำรอง 937 ตัวแท้
บ้านเราเอาจารปอมนี่เด้อใบละบือลือซาเนาะ บ้านเปราะแตรบ้านโมคุณเมฆไปบอนอาจารย์ป้อมนี่ให้
937 261 41 ครับของอาจารย์ป้อมนะครับเราได้แล้ว หมานเด้อพี่น้องเด้อเฮงๆรวยๆทุกท่านทุกคนครับ
โอ้ก็หายอยู่ในไหเห็นอยู่ในไห เห็นอยู่ในไหเออ
อ๋อ
เห็นตัวไหนนะ
ตัวไหน
อยู่ในไห
อยู่ในไห
เขาเขียนอะไร
อ๋อ
อันนั้นเขาเผาต่างหากหรอเขาเห็นอยู่ในไหทางนู้น
ไหนเห็นตรงไหนอาจารย์ป้อม เห็นตรงไหนครับ ระวังเหยียบโทรศัพท์เด้อ
เดี๋ยวเอา
เหยียบโทษเด้อโทษเด้อขอให้ไปหน่อย ไปไหนเนาะอาจารย์ป้อมเนี่ย จะตามไปได้ไหมในมืดแท้
ไปไหนน่ะ
ไปไหนกับ มันมืดมันมืดไปบ่ได้
ไปใส่ละอาจารย์ป้อมเฮา
เออ
อ๋อเดินอ้อมเดินรอบเดินรอบโอ้เขาจะรอบสามรอบ
เดินรอบ
อ๋อเขาจะวนสามรอบนะครับอาจารย์ป้อมจะเดินวนนี่สามรอบ เดินวนไปแล้วครับสามรอบนะครับ
เดินวนสามรอบนะครับเดี๋ยวรอสักครู่นะครับ
นะส่องทางให้อาจารย์ป้อมฝั่งนี้นิดนึง
มาแล้ว
มาแล้ว
รอบที่สอง
รอบที่สองแล้วครับ
รอบที่สอง
รอบที่สองแล้ว
มาแล้วรอบที่สองเอารอบสุดท้ายทีนี้
937แล้วก็261แล้วก็41รอบที่สามรอบที่สามนะครับอาจารย์ครับ
มาเรียบร้อยครับ เรียบร้อยนะครับ
โอ้ใส่คายคนละ5 บาท10 บาท
อ๋อแล้วแต่จะใส่คายเด้อไปวนไปวนใส่คายให้
วน
แล้วแต่สัตว์แล้วแต่เนาะ
เมื่อกี้เราได้แล้วนะครับ ตัวเลขที่ได้ ตัวเลขที่ได้ขอย้ำอีกครั้งหนึ่ง ไหน ตัวเลขที่ได้
ไหนตัวเลขที่ได้นู่น
ไหน
ไหน
อ๋อ
นี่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 
โอ้บอกเอาอีกให้แสงสว่างโอเคครับขอบคุณครับ อีก เลขที่ได้นะครับเลขที่ได้ย้ำอีกครั้งหนึ่ง
มืด
9
มันมืด
มืด 2 6 1 4 1
ลูกบาลจะอู้
ครับ โอเคครับผม ขอบคุณมากครับ ได้แล้วนะครับ
อาจารย์ป้อมว่าอะไร อ๋อ
เอาหมวกกันนะ ลูกเอามาไปใส่พานลูกไป
ไหนอาจารย์ว่าไงครับ
อาจารย์ว่าไง
ฮะ ไหนครับ เออ สวย ไห
หายเป็นไรนะ
โอ้ เอาแม่ดองนี่
แปลหน่อย
โทรศัพท์ฉันไปไหน
ไม่รู้ผมก็ไม่รู้นะครับญาติธรรมอ๋อ
นี่เอาตัวนี้ที่นี่ เจ้ากระโดด
แล้วก็น้อย
ไหเห็นเลขอยู่ในไห
เห็นเลขอยู่ในไหใช่ไหม
อ๋อ ครับ ครับ
อ๋ออยู่ตรงนั้นเอาเข้าไปใกล้ๆได้ไหมเอาไป อ๋อเห็นอยู่ในไหเห็นไหม เอาลอง อ่าฮะ เอาชี้อีกทีหนึ่ง
ชี้ใหม่ชี้ใหม่อ่ะ อันนี้เออ9
ชี้
3
เอา เห็นไหม เห็นไหม เอาลองตรงไหน
937
937อ๋อเห็นตรงนี้
ไหเห็น937อยู่ที่ไห
เห็น937อยู่ที่ไห
อยู่ใต้ฝาครบมันนะ
เขาบอกว่าอยู่ใต้ฝาใช่ไหม
ใต้ฝาครอบมันนะ
เดี๋ยวลองดูว่าเราจะเห็นไหม อยู่ใกล้ๆไปใกล้ๆเด้อ ไปใกล้ๆแล้วส่องดู เห็นไหม
ไม่อ๋อไฟหาย
ใจหายอ่ะ
เอาไฟหน่อยหนึ่งอ่ะ
ไฟมาแล้ว
ไฟไม่แห้งบ่ แห้ง อ้าววิเห็น45หรือเห็นยังไงข้างบน ข้างบนหายมีเลข3ด้วยเนี่ย ว่าแน่ใจ
นี่มัน
เนาะ
เห็น41
เห็นอะไรนะ
เห็นไหม
เห็นเลขห้า
เห็นเลขอะไร อ่ะโอเคนะครับขอบคุณครับ
4 1 4 4
ไฟสว่างมากเลย
41ครับ
41
เห็นอะไรนะ
41ครับ
ตรงไหนตรงไหน
นี่ตรงนี้ครับ
เห็นอะไรอะไรนะพี่ป้อมทำมือให้เขาดูหน่อย
1ครับ
ทำมือ9
สวยจังเนาะ สวยจัง
อยู่ตรงฝา
ตรงฝา
ใช่ไหม
ครับผม
97
41ครับ
41
97
เห็นเลข41เลย
97 97
41 นี่มองตรงนี้ก็เห็นเห็นได้เนี่ย
97พี่ป้อมเห็นอยู่ตรงไหน97พี่ป้อม
เอาฝั่งนี้
ตรงนี้ยิ่งชัดเลยนี่เห็นไหมมืดๆ
9 9 9
เห็นไหม41
9
เนาะ
7
สวยเนาะ
9 7 7อ่าฮะ
โอเคครับ
อ่าฮะ โอเค97นะพี่ป้อมนะ97นะ
อะไร97
โอเคโอเค
ลองบอกใหม่ดิ
อ๋อจะเขียนให้ดู
เขียนใหม่เดี๋ยวเขียนให้ดูใหม่
เขียนให้ดูอ่ะ
นี่หันมาทางนี้หันทางนี้
หันทางนี้ก่อนอ่ะหันทางนี้ก่อนอ่ะ
หันทางนี้ก่อน
หันทางนี้ก่อนอ่ะ อะไรนะ
กล้องสองตัวเลย
9 7
รู้ยังไง
ไหนพี่ป้อมไหนดูหน่อยครับ
เออ
พี่ป้อมครับ ไหนเรียกยังนี่ อียังนี่
โอ้ย9 97
เห็นเนาะ
เห็นเห็นแล้วทีนี้97 97 97ให้เลขอีหยังเนาะนี่พี่ป้อมให้ห้าน้อยหรือว่าให้หรือหัวใหญ่
937ไงให้
ถวายอาจารย์สาธุสาธุสาธุ ถวายอาจารย์นะโอเคนะครับ
เลข793
จ้ะ
เลขไผ่
793เลขกลับ
เลขไหโบราณบ่
เลขไหโบราณ
นี่เลขหลักกิโลนะครับนี่
ไหโบราณ
อ๋อ
เลขหลักกิโลนี่
โอเคครับขอบคุณมากครับผม
จ้ะขอบคุณค่ะ
โอ้
ไหนเลขหลักกิโลอะไร
อันนี้เขาได้เลขอะไรกัน
เอาเปล่าหมด
ได้ได้เลขมาแต่ใส่ตัวนี้เลขมาแต่ใส่
เลขมาไก่ไหจิตไหโบราณจ้ะ
ไหโบราณ
จ้ะ
ตัวนี้เลยสาม
ตัวนี้เลยจ้ะ
อะไรนะ2
793
793 793
จ้ะ
793เลขมาจากอาจารย์ใบที่ส่งเมื่อสักครู่นี่
จ้ะ
อาจารย์ใบบอกว่าให้กลับไปกลับมา
ไปกลับมาก็เลยเห็น
ก็เลยเห็นเลยซื้อเลย
ชอบเลยจ้ะ
ขอให้ได้รางวัลที่หนึ่งสาธุสาธุให้ได้รางวัลที่หนึ่งเด้อ สาธุสาธุมื้อนี้อาจารย์ใบมาโปรดแล้วแหละมื้อนี้อาจารย์ใบมาโปรดแล้ว
นี่จ้ะ
มาโปรดชาวบ้านหมู่เฮานี่แหละชาวบ้านย่างนี่แหละ
ไปมาโปรดในไห
โปรดไหโบราณนี่แหละ
โบราณนี่เลยจ้ะ
ครับ โอเคโอเค นี่หยังเหล็กหยังนี่
อันนี้เหล็กหลักกิโลนี่
ใส่
นี่
อ๋อเหล็กหลักกิโลอาจารย์ป้อม
986 3993อันนี้เลขอยู่นี่ ยายนี่เลขหลักกิโลให้คนเดียวตรงนั้นไม่ต้องเอา
ใช่หลักน้อยหน่อยของไฟล่ะ
อีน้อยๆของเจ้าไปไหนล่ะอีน้อย
เจ้านี่ก็ได้เนาะ